การขุดสระเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าสระคือ เครื่องมือในการที่จะเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และสระไม่ได้เป็นแค่เก็บน้ำ สระยังเป็นที่ผลิตอาหารก็คือที่เลี้ยงปลา สระยังเป็นสระว่ายน้ำสระยังเป็นที่ปลูกผักสระยังเป็นแท้งน้ำที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา การขุดสระ ไม่ได้หมายความว่า เรา จะเก็บน้ำได้ทุกที่ ขุดสระขุดได้ทุกที่แต่ว่าสระทุกที่จะเก็บน้ำได้ไม่เหมือนกัน การรู้จักวิธีการ ขุดสระ คร่าวๆจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่เราจะต้องเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจขุดสระ
คืนฮอดบ้านยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว
อยู่กับน้ำ ขุดสระอย่างไร มีน้ำใช้ทั้งปี วิธีการก็คือ เลือกพื้นที่ขุดสระ ให้เลือกบริเวณที่เป็นลุ่มต่ำของพื้นที่ จำนวนอย่างน้อย1 ไร่ สังเกตง่ายๆว่า พื้นที่บริเวณนั้นจะมีกรวดถูกน้ำพัดไหลมารวมกัน เจอแล้วปักหมุดขุดตรงนั้นเลย เพราะข้างล่างจะเป็นดินดานเก็บน้ำได้ดี อย่าเลือกขุดสระที่เนินดินนะครับ เพราะด้านล่างจะเป็นดินร่วน เก็บน้ำไม่อยู่ น้ำจะซึมลงดินหมด ส่วนความลึกของสระที่เหมาะสมควรอยู่ในระดับ 4-5 เมตร เพราะน้ำที่เก็บกักจะระเหยออกวันละ 3 มิลลิเมตร หน้าแล้ง 7 เดือน น้ำก็จะหายไปพอสมควร การขุดสระ ต้องขุดให้มีความลาดเอียง อัตรา 1:1 และให้มีตะพักป้องกันตลิ่งทรุดในช่วงน้ำน้อย อย่ากองดินที่ขุดแล้วอยู่ใกล้สระมากเกินไป ควรเว้นระยะห่างสัก 1-2 เมตร กันดินไหลลงสระ ควรเปิดทางให้น้ำหลากไหลลงสระด้วย ไม่รอน้ำฝนตกลงสระอย่างเดียวนะครับ รอบสระแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกยึดดินไว้ รอบคันสระปลูกไม้ผล ไม้ใช้สอย ไม้ให้ร่มเงาที่ใช้น้ำน้อย แซมด้วยพืชผักสวนครัว ถ้ามีหญ้าหรือวัชพืชขึ้นในช่วงแล้ง ไม่ต้องตัดบ่อย เพราะเขาจะช่วยคลุมดิน ลดการระเหยของน้ำในดินได้ดี สำหรับใครที่มีพื้นที่น้อย หรือไม่แน่ใจว่าจะขุดสระแบบไหนดี ให้แบ่งพื้นที่ 30% ขุดสระเก็บน้ำ โดยอาจขุดเป็นสระเดียว ขุดหลายสระ หรือขุดคลองไส้ไก่ร่วมด้วย ก็ขอให้ขุดเหมือนหนองน้ำในธรรมชาติ คือมีความลึก ตื้น เพื่อให้สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์สามารถเติบโตได้ ระดับตื้นควรขุด 1-1.5 เมตร และระดับลึกตั้งแต่ 4 เมตร 5 เมตร จนถึง 8-9 เมตรนะครับ ขุดตามนี้เราก็จะมีน้ำใช้ทั้งปีแล้วครับ